ภายใน 24 ชั่วโมงนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณมาดูพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงรวมเป็นดวงแรนดอมนะภายใน 24 ชั่วโมงนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ เป็นดวงแรนดอมนะ3ใบนะภายใน 24 ชั่วโมงนี้ พลังงานไพ่จะบอกอะไรคุณ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ตัวเองคุณสวยคุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่าง คุณมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนคุณมีการเงินเข้ามา2ทางนะภาย24 ชั่วโมงนี้คุณจะมีโชคลาภด้านการเงินคุณมีการเงินเข้ามา2ทางนะ คุณมีความจริงจังจริงใจมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ความรักของคุณจะสมหวังพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกความรักของคุณครอบครัวคุณมีความสุขสมหวังอย่างมากมายพร้อมหน้าพร้อมตา10ถ้วยกรกฎพิจิตมินความรักของคุณมีความสมหวังการเงินของคุณเข้ามา2ทางภายใน24 ชั่วโมงนี้คุณจะมีการเงินเข้ามา2ทางนะ